สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราสองพ่อลูกจะพาไปรู้จักกับแคลอรี่ที่มันเกิดขึ้นจากไขมัน เมื่อเปรียบเทียบกับอาหารอย่างอื่นๆแล้วที่ไม่ใช่ไขมันเนี่ยมันจะมากมันจะน้อยกันอย่างไร ไปเจาะลึกกับคุณหมอปัญญากันครับ
สวัสดีครับ เชื่อนะครับว่าอาหารที่แตกต่างกันให้แคลอรี่แตกต่างกันตามไปด้วย มีผลต่อการที่ท่านจะมีรูปร่างที่อ้วนท้วน
อืม
หรือรูปร่างกำลังพอดีสมส่วน ขึ้นอยู่กับวิธีการเลือกกินอาหารชนิดนั้นๆนะครับ ตัวอย่างเช่น ไขมัน
ครับ
ไขมันนี่เป็นสิ่งที่เราก็รู้ว่ากินแล้วมันจะอ้วนแน่ๆทำท่าจะอ้วน เมื่อเทียบกับแป้งและน้ำตาล ให้แคลอรี่แตกต่างกันอย่างยิ่งเลย ท่านดูสิครับ ทานข้าวมีขนาดน้ำหนักเท่ากัน เช่นหนึ่งกรัมเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ข้าวที่เหมือนแป้งนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วหนึ่งกรัมจะได้สี่แคลอรี่ครับ
อืมจัดการกระบวนการย่อยเสร็จแล้ว ปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นพลังงานสี่แคลอรี่ถ้ากินข้าวหนึ่งกรัมนะฮะ
ใช่ครับ ข้าวต้มข้าวสวยต่างทุกอย่างนะครับ ได้สี่กรัมทั้งนั้น ถ้าน้ำหนักเท่าเดิมนะครับ
ครับ
เอาใหม่นะครับ เปลี่ยนไปไปกินไขมัน
อ๋อ
ไขมันขนาดน้ำหนักเท่ากับแป้งเมื่อสักครู่นี้คือหนึ่งกรัมเท่ากัน กินเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายจะถูกจะย่อยมันจนกระทั่งได้เป็นแคลอรี่ แต่ผลของการย่อยน้ำมันไขมันนั้นได้แคลอรี่มากมายเลยเก้าแคลอรี่นะครับ
เก้าไปเลย เมื่อกี้นี้กินข้าวนะฮะย่อยเสร็จได้สี่ไขมัน
อืม
จัดการย่อยเรียบร้อยแล้วได้เก้าโอ้โห
ใช่เก้าแคลอรี่ทำให้อ้วนเยอะเลยเพราะร่างกายเนี่ยจะเลยส่วนที่เขาต้องการในร่างกาย ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม เช่นตามต้นแขนตามขาตามท้องทำให้เกิดการอ้วนลงพุงได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการกินของที่เป็นวัตถุดิบที่มีลักษณะแตกต่างกัน แค่กินเข้าไปในร่างกาย ร่างกายจะทำการย่อยและปรับไปเปลี่ยนเป็นแคลอรี่ ให้กับเกิดพลังพลังงานใช้ในร่างกายต่อไปด้วย เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ท่านที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์
อืม
ทุกอย่างนะครับ แอลกอฮอล์ที่เข้าสู่ร่างกายจากการดื่มพวกสุราเบียร์ต่างๆเหล่านี้ครับรวมทั้งไวน์ด้วยนะครับ น้ำหนักหนึ่งกรัมเท่าๆกันเลย ให้แคลอรี่เท่ากับเจ็ดแคลอรี่แหละ
ก็คืออยู่แก๊งเดียวกับลูกพี่ใหญ่ของเราก็คือไขมันนั่นเองให้แคลอรี่ค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการดื่มสุรานั้นก็ไม่แตกต่างกับท่านไปซื้อน้ำมันพืชจากห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมากลับที่บ้านมาเปิดฝาขวดแล้วก็ดื่มน้ำมันพืชแทนนะครับ ก็มีค่าใกล้เคียงกันมาก เพราะมันได้เจ็ดแคลอรี่กับเก้าแคลอรี่อยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกันมากเลยงั้นท่านเห็นภาพเลยนะครับว่า ทุกอย่างที่เป็นอาหารที่เราทะเราดื่มเรากินนะครับ มีผลต่อร่างกายทั้งสิ้น จะไปโทษใครได้นอกจากโทษตัวท่านเองที่ไปดื่มประเภทอย่างนี้เข้าไปร่างกายได้นะครับโดยที่ร่างกายก็ไม่ไม่สามารถจะต่อต้านท่านได้ เพราะท่านดื่มไขมันเข้าไป มันต้องเปลี่ยนไปเป็นเก้าแคลอรี่ต่อกรัม
อืม
ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปก็จะกลายเป็นเจ็ดแคลอรี่ต่อกรัม เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดื่มพวกก็กินพวกข้าวข้าวซ้อมมือต่างจะได้แค่สี่แคลอรี่ต่อกรัม
อืมแสดงว่าความรู้ที่คุณพ่อมาเล่าในวันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการจะบอกว่าไขมันไม่ดีเพราะจริงๆไขมันเนี่ยมันก็มีความดีของมันข้าวก็เป็นสิ่งที่เรากินกันเป็นปกติอยู่ในสังคมไทยอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆการที่เรานำเรื่องนี้มาเล่าเพื่อต้องการจะบอกว่า กินให้มันเหมาะสมถ้าเกิดว่ากินข้าวปกติไม่ได้มีความมันอะไรมากมายมันจะได้แคลอรี่น้อยๆนะถ้าเกิดกินอะไรที่มันสร้างแคลอรี่เยอะๆมันเป็นต้นเหตุที่สร้างโอกาสให้เกิดสภาวะการกินเกินนั่นเอง ถ้าแคลอรี่เกินปัญหาตามมาก็คือมันเกินแล้วร่างกายดันเอาไปเก็บไว้ตามส่วนต่างๆของร่างกาย พอร่างกายเอาไปเก็บไว้ก็เกิดความอ้วนนั่นเอง และที่แย่ไปกว่านั้นคือถ้าอ้วนเฉยๆก็ไม่เป็นไร แต่มันมีโรคหนึ่งที่คุณพ่อพูดเสมอๆเลยนั่นก็คือภาวะโรคอ้วนลงพุง ไขมันใต้ท้องของเราอยู่ในท้องของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะสร้างปัญหาให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยนะครับ
ใช่
แล้วก็ทำให้เกิดโรคอีก สิบหก โรค ยี่สิบ โรคเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ใช่ครับเบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจขาดเลือดต้องทำบอลลูนทำบายพาสกัน และอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ตามมาคือกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เกิดจากการอ้วนลงพุงเพราะท่านกินไขมันเข้าไปเยอะนั่นเองนะครับ
อืม และทั้งหมดนี้นะครับนำมาเล่าให้กันฟังเพื่อให้สามารถนำไปจัดการปรับลดปรับเพิ่มอันนี้มากหน่อยอันนั้นน้อยหน่อยความสนุกในการกินก็จะเกิดขึ้นด้วยเพราะอาหารเนี่ยกินและควรจะให้กินเป็นยาเสมือนเป็นยานั่นเองนะครับและการกินก็คือความสุขของครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับและทั้งหมดนี้คือความรู้ของอุ่นใจใกล้คุณหมอติดตามคลิปต่อไปว่าเรามีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ